สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มโครงงาน IS สบู่ว่านหางจระเข้นะครับ กลุ่มที่ 5 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ครับเลขที่ 47 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุริยากร เทพเสนาเลขที่ 27 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวัชดา ภูกิ่งดาวเลขที่ 34 ครับ สวัสดีครับ ผมนายธีรยุทธ อุดมครับเลขที่ 21 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายรัฐภูมิ กองอุดมครับเลขที่ 23 ครับ
สวัสดีครับ ผมภรัญวิทย์ สกุลจรรยารุจน์เลขที่ 27 ครับ
ขั้นตอนที่ 1 ครับนำว่านหางจระเข้มาล้างน้ำให้สะอาดครับ ล้างข้างนอกเสร็จแล้วผ่าข้างในแล้วก็ล้างอีกรอบครับจะนำกลีเซอรีนมาละลายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่สีและกลิ่นครับ
ต่อไปนะครับ เราจะนำมาใส่แม่พิมพ์นะครับ จากนั้นรอ 10-20 นาทีนะครับ
นี่นะครับ เมื่อสบู่ได้ทำการเซตตัวแล้ว เราก็จะมาแกะใส่ภาชนะนะครับ
ต่อไปเราจะทำการลองใช้กันนะครับ
ว้าว
พวกเรากลุ่มโครงงาน IS สบู่ว่านหางจระเข้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ